ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีซูซุออกง่าย by มัทพระนครนะคะสำหรับวันนี้มัดจะมารีวิวเจ้ากระบะ สี่ ประตูกันบ้างนะคะสำหรับคันด้านหลังของมันนะคะเป็นเกรด L นะคะเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนถ้วนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นสีเทาค่ะรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะลูกค้ามีสีเทาสีดำสีบรอนซ์เงินและสีขาวมุกค่ะสีขาวมุกบวกบวกเพิ่ม เจ็ดพัน นะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษเดือนนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะใครที่สนใจก็รีบทำเรื่องจองแล้วก็รีบเซ็นสัญญาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะคะกระจังหน้าใหม่นะลูกค้าเป็นสีดำสลับกับสีบรอนซ์แบบนี้นะคะด้านล่างเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับรวงผึ้งนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟเลี้ยวนะคะถูกย้ายเข้ามากับโคมไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะรุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะติดตั้งจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะรัดด้วยยางบริดจสโตนค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ภายในสีดำนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็หน้าจอขนาด แปด นิ้วเลยค่ะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะเสียบ Type C ได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เดินหน้า หก สปีดนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมสีดำนะคะลายใหม่แบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังกว้างมากๆนะคะนั่งสบายเลยนะคะลูกค้า ราคาเบาๆเพียง เก้าแสน เท่านั้นเองนะคะได้เกียร์ออโต้สี่ประตูไปใช้เลย เดี๋ยวมาจะไปพาไปชมด้านท้ายรถกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะไฟท้ายดีไซน์ใหม่สามชั้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ฝากระโปรงท้ายใหม่ค่ะ พร้อมกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะตัวนี้เวลาที่เราถอยจอดเนี่ยภาพจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยค่ะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้ดีมากๆนะ สำหรับใครนะที่สนใจก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามมาได้เลยนะคะหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า นะคะโชว์รูมมัดอยู่ปากซอยพหลโยธินเจ็ดนะคะติดกับ บี ที เอส อารีนะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า ทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เซ็นคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้มัดเตรียมส่งมอบปลายเดือนนี้นะคะ ก่อนจากกันไปมัดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้ามัดจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ไปละค่ะ